สวยงามทีเดียวนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้ ก้านเบรกกับคลัตช์มาใหม่นะครับ ก็ จะมาลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ของเดิมกับของแต่งนะครับว่า จะใช้ดีเหมือนของเดิมไหมนะครับ สวยสวยแน่นอนแหละนะครับ วันนี้ได้ของเล่นใหม่นะครับ เรารอติดตามนะครับ ติดตามการติดตั้ง อยู่ในขั้นเตรียมนะครับ สิ่งที่เราต้องมีนะครับที่จะใช้เปลี่ยนนะครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนของเจ้า CB 150R นะครับ ก็อุปกรณ์ที่ต้องมีบัตรดีเบียดโอ้ยไปโชว์ไข่ลง นะครับ ก็จะมี ประแจแบนนะครับ อันนี้ไขควงแบนนั่นแหละผมพูดผิดนะครับ ไขควงแบนแล้วก็ เบอร์10นะครับ ผมใช้เป็นบล็อกนะครับ บล็อกแล้วก็เล็กที่สุดเป็นดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่ ในการขันออกนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะ กระทบต่อสายคันเร่งนะฮะ แม่
อย่างที่บอกนะครับปิดสายคันเร่งหมด ก็น่าจะได้ ปรับ คันเร่งออกนิดนึงนะครับไม่รอดนะครับ
ผมก็ลืมไปนะครับว่าเราสามารถปรับตรงนี้แล้วก็ เบี่ยงสายนี้ได้นะครับ แต่สุดท้ายผมก็ไปหมุนประกับออกแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยประกอบคืนนะฮะ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ถอดหมุดเดิมออกนะฮะ เลือกใช้หมุดเดิมนะครับ เพราะว่า ของเดิมน่าจะ แข็งทนทานดี นะครับ ไม่โฟกัสหมุดอีกนะครับ มานะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ ส่วน ไหนเนาะ อันนี้ ตัวก้านแต่งนะฮะ เท่าที่ได้ยินมาเวลามีปัญหานะครับ ก็มาดูว่ารู กับ ตรงนี้นะครับที่กดเบรกนะครับ ว่ามันใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ เพราะเคยเจอปัญหาหลายคันที่ หมุดตรงนี้เดือยตรงนี้นะครับ มันยาวกว่า แล้วมันไปกดการเบรก รถไว้นะฮะ จากที่ผมเทียบนี่ก็ โอเคนะครับ เพราะว่าซื้อมาตรงรุ่นไม่ได้แปลง ก็ไม่มีปัญหานะครับ ความยาวของหมุดนี้ก็ ของเดือยนะครับ ก็เท่ากันดีนะครับ ลองมาใส่กันเลย อันนี้ก็ใส่แล้วนะครับเรียบร้อย ก็ ค่อนข้างที่จะ คลองแคงนิดนึงฮะแต่ก็ ระบบไฟใช้ได้นะครับที่กด ตึงของเดือยที่ไปกดกับปั๊มเบรกก็ไม่กดนะฮะ แต่ดูแล้วนะครับ ความคงทน ความแข็งแรงไม่รู้จะสู้ของที่ติดมากับรถได้หรือเปล่านะฮะ ก็เหลือขั้นตอนในการประกอบ น็อตตัวเมียข้างล่างนะครับเพื่อความ แข็งแรงขึ้นนะครับก็ถือว่าจบครั้งนี้นะครับ เมื่อกี้ผมไปขยับ ประกับคันเร่งก็ต้องประกับขึ้นครับเหลืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ อีกข้างนะครับเป็นรูคัด นี้น่าจะ เปลี่ยนได้ไหมเนาะนะครับก็ ต้องมาถอดสายก่อนนะครับ อันนี้ก็ ของแต่ง เดี๋ยวรู้กันครับ
เบอร์10เหมือนกันครับ อันนี้ผมถอดไปแล้ว อีกด้านหนึ่งน่าจะเป็น ไปไหน ใส่ของแบนครับ
นะครับ ก็ ใส่น็อตตัวเมียนะฮะ เบอร์10เข้าไป แล้วก็มาปรับแต่งคลัตช์นิดนึง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนเองได้ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องมีก็คือ เป็น ไขควงแบนแล้วก็ประแจเบอร์10นะครับทางที่ดีเป็นหัวบล็อกนะครับเพื่อ จะไปให้น็อตมันเสียนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับเอาเข้าจริงแล้วไม่น่าจะถึง ครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับ ก็ รถมีไว้แต่งครับ ส่วนคลิปนี้ก็ จากลากันเพียงแค่นี้นะครับไปพบกันใหม่ใน คลิปหน้าต่อไปนะครับขอบคุณครับ